ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋ามาพบกับกบอีกแล้วนะคะ มาค่ะมาค่ะ มาเข้าครัวด้วยกันกับกบนะคะ วันนี้กบอยากกินขนมแบบมันหวานนะคะ แบบอะไรก็ได้ที่แบบมันหวานนะคะ พอดีเปิดเข้าไปในตู้เย็นนะคะ ก็เจอเจ้านี่นะคะ กบซื้อมานานมากแล้วนะคะ นั่นก็คือแอปเปิลพายนะคะ หรือว่าพายแอปเปิลนะคะพายแอปเปิลนั่นแหละนะคะ มาค่ะมาดูกันนะคะว่าเขามีวิธีทำข้างกล่องนะคะ นี่หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ กบเคยซื้อมาทำกินรู้สึกว่าจะหลายครั้งนะคะ แต่ละครั้งกบทำกับสามพี่สาวสามีนะคะ สามีไม่อยู่บ้านนะคะ เราจะทำขนมอันนี้ช่วง Thanksgiving นะคะเพื่อนๆจ๋าโอเคมาดูกันหลังกล่องนะคะ เขาก็จะบอกวิธีตามนี้นะคะ เข้าโอเว่นนะคะ สี่ร้อย ฟาเรนไฮต์แล้วเขาก็ให้เราเอาออกมานะคะ มันจะมีน้ำตาลอยู่ในเหมือนจะเป็นซองเนี่ยเกล็ดมันจะเหมือนกับเกล็ดน้ำตาลแบบนี้นะคะ หนึ่งชั่วโมงออกมาเสร็จปุ๊บเราก็เอาเหมือนเกล็ดน้ำตาลหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละค่ะโรยหน้าแล้วก็อบเข้าไปอีกสิบนาทีใช่ไหมคะ
Yes, ma'am.
โอเค เรามาเริ่มกันเลย แกะเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าแค่นี่ค่ะ นี่ก็คือสิ่งที่นี่ค่ะ มันคล้ายๆเหมือนน้ำตาลนะคะ แต่กบไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะที่รักคืออะไรอ่ะ โอเคไม่เป็นไร มัน
Brown sugar?
หนูคิดว่า brown sugar นั่นแหละนะ น่าจะเป็น brown sugar อันนี้อันนี้เวหนูไม่รู้นะ โอเค เขาบอกให้เราเอาพลาสติกทุกอย่างออกนะโอเคค่ะ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เพื่อนจ๋า ข้างหลังกบสามารถมันจะเป็นแบบนี้เนาะ เป็นอันเนี้ยฟอยล์นะคะ ที่เขาใช้อบนะ ก็เดี๋ยวกบก็จะเอาเข้าเตาอบนะคะกบ warm เตาแล้วนะคะ warm เตาที่สี่ร้อยเนาะ แล้วทีนี้ไอตัวนี้มันดับแล้ว แปลว่าเราอะสามารถเอาเข้า oven ได้นะถอยเลยค่ะ คุณสาค่ะอึ๊บอุ้ยร้อน เดี๋ยวแป๊บนึงมันร้อน โอเคใส่ไปเลยมาตอนนี้ค่ะกบจะตั้งเวลาไว้ที่หนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วเราก็มาเจอกันนะคะ อีกหนึ่งหลังจากนี้นะคะหนึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้วเรามาเจอกันนะคะ แล้วนะคะ ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เราจะมาเอาออกกันอืมหอมมาก ชุบอุ้ยหอมมาก แล้วเราก็จะเอาอย่ามาใกล้นะที่รัก เอาอันนี้นะคะ sugar กับคิดว่าน่าจะเป็น sugar ball โรยอย่าใกล้นะ บอกใครบอกตัวเองโรยนะคะ เขาบอกให้ทุบๆนะคะแต่ว่าเราทำบี้ๆแบบนี้มันก็ ไม่ต้องขอบ แป๊บนึงชิ้นใหญ่เกินไปนะ เอาเยอะไหมที่รักมันจะหวานเกินไปหนูว่า ข้างก่อนมันก็ใส่ไม่หมดนะ สามีกบเป็นคนชอบหวาน
แล้วคนปากหวานก็ชอบหวานนะ
<laughs> จริงอันนี้เรื่องจริงสามีกบเป็นคนที่แบบสวีทมากเพื่อนๆ แต่เวลาสามีสวีทนะกบก็แบบแอบเขินๆน่ะ <laughs> แล้วเวลาเขาแบบ romantic moment อะไร moment โรแมนติกกบก็เขินๆนะ เดี๋ยวเข้าแป๊บเดียวโอเคถอยไป ร้อนนะคะบอกไข่ อีกสิบนาทีมาเจอกันนะคะ มาแล้วเรามาเปิดเลยที่รักระวังที่เราไม่ต้องเอาเข้าไปเดี๋ยวที่เราร้อน โอ้ ที่รักไม่ต้องไม่ต้องที่รักร้อนระวัง ชุบ ชุบชุบชุบโอ้ พายเนี่ยเราจะต้องกินตอนข้าวเย็นนะคะเพื่อนๆจ๋าร้อนยังกินไม่ได้นะเหมือนกันไหม เหมือนกันไหมคะ เหมือนกันเลยไหม นั่นก็คือพายแอปเปิลนะคะที่รักระวังโดนถ่านนะมันร้อนมาก
อะไรของจริง
อันนี้ของจริง และอันนี้ก็ของจริง <laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆจ๋า ที่รักระวังน่ากินไหมคะเพื่อนๆจ๋าไม่แพงด้วยเนาะแค่ประมาณสี่เหรียญหรือห้าเหรียญหนูไม่แน่ใจนะนี่ก็คือเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะโอ้โหนี่มันเดือดปุดปุดปุดออกมา นี่นี่เห็นไหม ที่รักระวังโอเคค่ะเพื่อนๆนี่นี่นี่รักตรงนี้มันเดือดปุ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 ด รู้สึกไหมมี feel ไหม น่ากินมากเลยนะคะเพื่อนๆตอนนี้มันหอมแบบหอมแบบน้ำตาลอะค่ะหอมแบบน้ำตาลแดงน้ำตาลมันมันไหม้ดูดิดูดิ ก็คือพายเนี่ยเราจะต้องกินตอนที่เขาแบบเย็นนะคะเย็นตัวนะทิ้งเขาทิ้งเขาไว้นะคะถึงจะอร่อยนะ โอเคค่ะเพื่อนๆจ๋ากบไปแล้วนะคะเพื่อนๆมาเพื่อนๆมาทานพายด้วยกันกับกบแต่ว่าทานไม่ได้ตอนนี้มันร้อน ต้องรอให้มันเย็นนะคะ ก็ที่นี่ก็สะดวกสบายนะคะเพื่อนๆจ๋าเวลาเราทำขนมไม่ ทำขนมไม่เป็นน่ะเราก็สามารถซื้อแต่อเมริกาเนี่ยกบยอมรับเลยนะคะว่าเขาแบบว่าทำขนมที่แบบว่าเป็นขนมแช่แข็งนะคะได้ดีนะคะแล้วก็ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะสามารถซื้อมากินได้เรื่อยๆเลยนะคะกบเห็นหลายอย่างเลยนะคะในตู้แช่แข็งของเขานะเดี๋ยววันหลังเนี่ยเดี๋ยวกบจะลองไปอ่าวันหลังกบไปวอลมาร์ทนะกบจะถ่ายขนมนะคะที่มันอยู่ในตู้แช่แข็งให้เพื่อนๆดูนะคะว่าขนมที่อเมริกาเนี่ยในตู้แช่แข็งเนี่ยมันมีอะไรมากมายเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าโอเคค่ะเพื่อนๆกบไปแล้วนะคะขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆจ๋าที่รับชมคลิปนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเม้นต์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะเพื่อนๆขอบคุณตากล้องด้วยค่ะ ขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันนะคะ ขอบคุณมิตรภาพดีๆที่มีให้กบเสมอทุกวันทุกคลิปนะคะ เพื่อนๆรักษาสุขภาพด้วยนะคะ และเพื่อนๆทุกคนค่ะ ไปแล้ว
อืม
เอา small size ดิ ใหญ่เกินไปหรือเปล่า
มานั่งอยู่
มันอันนี้อยู่
เงียบอยู่
ไม่ที่เราจะทำแบบ บางครั้งก็อยากจะ บอกผัวว่าผัวอย่าทำแบบนั้นเลยผัวเขาไม่ทำแบบนั้นกันนะคะ ไปเอาจานมาเร็ว
อ่ะ
บางครั้งก็อยากบางครั้งผู้ชายกับผู้หญิงอ่ะกบสังเกตหลายๆหลายๆอย่างแล้วนะว่าสามีกบกับกบเนี่ยการทำอะไรก็ตามเนี่ยเขารู้สึกว่า ไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆจ๋า
เข้าใจคนหิวไหม
ไม่ใช่หิวหรอก สามีกบแบบผู้ชายน่ะเขาไม่ปานีตไง
ปล่อยไม่ได้
กบจะเป็นคนประเภทที่แบบผู้ชายนะ ดูดิมันมันยังไม่อันนี้เลยอ่ะมันยังไม่เย็นแต่พวกเราหิวก่อนนะคะจริงๆแล้วเนี่ยพายเนี่ย เขาจะต้องรอให้มันเย็นก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋าเนี่ยดูดิมันมันมันแตก ก็คือมันยังไม่เย็นน่ะมันยังไม่เย็นตัวนะคะแต่เราหิว
อืมเอาอะไรมาใส่
ดูดิ นี่ดูดิ เห็นไหม จริงๆแล้วเขาต้องให้มันเย็นกว่านี้แต่พวกเราหิวนะคะความเรียกท้องมันเรียกร้องนะคะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวกบชิมให้เพื่อนๆดูนะ มันร้อน <laughs> คิดว่าจะลวกปากแน่นอน <laughs> ร้อนอยู่ อืมสุกิตหวานมาก แอบกระซิบนะคะขนาดหวานขนาดนี้สามีก็บอกว่าทำไมที่เราไม่โรย โรย sugar bowl ให้หมดเลย หวานมากขนาดนี้สามีก็บอกว่า ทำไมที่รักไม่โรยไม่โรย ไม่โรย sugar bowl ให้หมดแค่นี้ก็หวานจ่อยแล้วเนี่ย เพื่อนๆมาทานด้วยกันค่ะอร่อยมาก บ๊ายบาย